สวัสดีครับท่านแสนยากรครับ
ครับสวัสดีครับผมแสนยากรครับ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมครับ
ครับ ท่านผอตกลงไอ้ตอนที่ไปจับกันที่มักกะสันเนี่ยตอนนี้มันดูเหมือนสับสนบางกระแสก็บอกว่ามีบางกระแสบอกว่าไม่มีตกลงมีไหมที่บึงมักกะสันเนี่ย
อืม
มีครับมีผมไปดูเองเลยฮะผมไปดูเอง
อ๋อ
แล้วก็เอาตัวเป็นๆมาด้วยฮะเอาตัวเป็นๆมา12ตัวตัวตายนะครับที่จับขึ้นมาครับ ก็ดูแล้วก็เป็นปลาหมอคางดำครับผม
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามาปลาหมอคางดำนี่ระบาดมาถึงกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อย
มาแล้วครับมาเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ทีนี้ไอ้ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยที่ทางสสเขาพูดอะไรส่วนใหญ่มันอยู่ทางบางขุนเทียนแถวแถวสมุทรสงครามอะไรแถวนู้นเนาะที่มัน
อืม เออ มันอยู่พื้นที่น้ำกร่อยไม่ใช่เหรอ
แต่ทีนี้มันหลุดมาถึงบึงมักกะสันได้ไง
ก็มันก็สันนิษฐานนะครับ ก็มันก็จะมีอยู่สองทางนะฮะคือสันนิษฐานนี่คืออาจจะมาเอามาปล่อยนะครับ ตัวหนึ่งคืออาจจะมาปล่อยตัวที่สองคืออาจจะมาจากตามลำแม่น้ำไอคลองกับสามเสนนะครับอาจจะมาทางนี้หรือเปล่าเพราะมันก็เชื่อมต่อกันได้อยู่นะฮะ ก็เชื่อว่าน่าจะมันมีอยู่ในบึงอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าตามคลองเราไม่เจอเลยนะครับตามคลองเขตชั้นในเราไม่ยังไม่เคยเจอปลาหมอคางดำเลยครับ
โอ้ อ๋อตามคลองในกรุงเทพมหานครนี่ไม่เจอแต่เจอที่บึงมักกะสัน
อ๋อ
ครับครับ ในเบื้องต้นนะครับผมก็สันนิษฐานของผมเองว่าคงเป็นการนำเอามาปล่อยนะครับหรือว่ามันคงมีการผสมไปแล้วผมว่านะครับมันคล้ายๆกัน
อ๋อ
มันแยกไม่ออกแล้วเอาหัวออกยังแยกไม่ออกเลยนะครับถ้าเอาหัวตัดหัวเอาเกล็ดออกนะครับเพราะเกล็ดออกเนี่ยเอาหัวออกนี่มันแยกไม่ออกว่าอันไหนคือปลาหมอ
แยกไม่ออกจากปลาอะไร
จับปลานิลครับแยกไม่ออกเลยครับระหว่างปลานิลกับหมอคางดำครับ
อ๋อปลานิลกับปลาหมอคางดำ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อ
ขนาดมันเท่ากันเหรอปลาหมอมันน่าจะเล็กกว่าปลานิล
แยกไม่ออกเลยครับ
มันหน้าตา
หรือเปล่า
เล็ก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 กว่าครับเล็กกว่าฮะปลาหมอนี่ประมาณ8
คล้ายๆกัน
นิ้วนะครับโตสุดก็ประมาณสัก8
อ่า
นิ้วครับไอปลานิลก็ใหญ่กว่าแต่ถ้าตัวขนาดพอๆกันเท่าๆกันคล้ายๆกันนะครับแต่ลำตัวของ
อืม
คางดำจะแคบลงมาหน่อยฮะไม่ลำตัวมันจะไม่กว้างเหมือนปลานิลครับครับ
ครับ
และไอ้ที่บอกว่าไปแถวทำเนียบแล้วเนี่ยจริงไหม
อ๋อ
โอ้ไม่ทราบเลยครับท่าน
เอา ไปดูก่อน
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
อะไรนะฮะ
ไม่ทราบเลยครับไปยังไงครับ
อ๋อยังไม่ทราบนะแต่
ยังไม่ทราบเลย
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยมันในกทมเนี่ยมันมีพื้นที่ไหนบ้างที่มันระบาดไปแล้วอะฮะ
จริงๆตัวที่ระบาดก็คือที่บางขุนเทียนนะครับที่หนักสุดก็ที่บางขุนเทียนเพราะว่าบางขุนเทียนก็ทราบอยู่แล้วเป็นเขตที่ติดทะเลนะครับติดทะเลแล้วก็มีน้ำก่อยปลาพวกนี้มันชอบ
อ่า อ่า
น้ำก่อยมีบางขุนเทียนแล้วก็มีบางบอนแล้วก็มีทุ่งคุครับนิดหน่อยฮะบางบอนในทุ่งคุไม่เยอะแต่บางขุนเทียนเนี่ยเขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลากันอยู่แล้วฮะ
อ๋อแต่หนักสุดคือบางขุนเทียน
ครับผม
ครับนะ
แล้วแนวทางรับมือของเราคืออะไรเห็นท่านผู้ว่าชัชชาติก็บอกเนี่ยวันนี้ใช่ไหมที่มีเทศกาลบริโภคกันเนี่ย
เออ
ครับครับใช่ครับอร่อยนะครับผมก็ชิมมานะฮะชิมกับท่านผู้ว่ามาแล้วเราเอามาทดลองประกอบอาหารนะฮะ
นะฮะกินกี่มื้อท่านผอกินกี่มื้อ3 มื้อเลยหรือเปล่า
ครับมื้อเดียวครับรสทดลองมื้อเดียวก็เหมือนปลานิลปกติครับก้างน้อยด้วยครับไม่ค่อยมีก้างด้วย
เอาเหรอบางคนบอกก้างเยอะก้างน้อยเหรอ
ครับ ครับ ไม่มีฮะก้างมันเหมือนปลานิลเลยครับท่านเหมือนปลานิลเลยนะครับเนื้อทุกอย่างเหมือนปลานิลทุกอย่าง
อ๋อ เอาแล้วอย่างนี้ทำไมชาวบ้านเขาไม่จับกินกันก่อนหน้าอะไรเงี้ย
ก็
เออ
ดูเหมือนแบบไม่สนใจกันเลย
อาจ คือมันอาจจะมีปริมาณเยอะผมว่านะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือคนอยู่แถวนั้นเขาอาจจะเบื่อแล้วก็ได้ครับไม่กินปลานี้เขากินปลาอื่นนะครับ
โอ้ย
<laughs> มันเยอะ
นะฮะ
เหรอ
โอ้โห
อ๋อ มันเยอะจนเบื่อเลยอะไรเงี้ยเหรออืม
นะ ไม่น่าเป็นไปได้เลย
ครับ
อืม
นะครับทีนี้กิจกรรมวันนี้นะฮะเห็นบอกผู้ว่าชัชชาติไปด้วยคณะผู้บริหารของทางกรุงเทพมหานครไปด้วยใช่ไหมท่านผอ.สื่อมวลชนเห็นไปกันเต็มเลย นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับอร่อยครับอร่อยครับ
ไป ดูอะไรฮะไปดูเรื่องการจับไปสาธิตเมนูในการ
เมนู
ไปดูเรื่อง
บริโภคปลาหมอคางดำยังไง
ไปเรื่องการเอาเมนูครั้งนั้นมาทำอาหารประกอบอาหารนะครับมีเชฟชื่อดังไปนะฮะไปทำประกอบอาหาร
ครับนะมีรายชื่อเมนูออกมาหรือยังมีทั้งหมดกี่เมนูถึง20 เมนูไหมครับ
ครับ โอ้ ไม่แน่ใจครับก็มี ทอดกระเทียมราดพริกนะครับ
อืม
ไม่รู้เมนูเขาคิดสรรเมนูกันยังไงก็คงที่หน้างานนะครับว่าท่านจะทำอะไรเมนูไอเชฟครับทางอยู่ที่ทางเชฟ
อ๋อเหรอ
แต่หมายถึงว่าจากนี้ไปคือจะรณรงค์ออกเห็นมีคนเขาบอกว่าจะออกเมนูแนะนำวิธีการทำอะไรแบบให้เพื่อจะได้ช่วยกันกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
ครับ
เออ
เรามีไม่ได้มีโครงการถึงขนาดรับซื้อใช่ไหม
ครับ รับซื้อตอนนี้เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรอยู่ฮะเขาจะรับซื้อผมก็ประสานกับประมงกรุงเทพนะฮะก็กระทรวงเกษตรเขาจะรับซื้อนะครับจุดกิโลละ15
ครับ
บาทขณะนี้ขั้นตอนก็อยู่ระหว่างดำเนินการพอดีเราก็ใกล้ชิดกับประมงจังหวัดกรุงเทพนะครับมานั่งคุยกันว่าจะทำยังไงในมาตรการต่อไปที่จะรับมือพวกนี้ประเด็นแรกก็คือจับนะครับ
อืม
สั้นสุดคือจับประกอบอาหารนะครับหลักๆนะครับก็ผมเชื่อว่า ถ้ากินกันเยอะๆคงก็คงหมดนะครับไม่มีอะไรที่จะเหลือแล้วครับถ้ามีการบริโภคหรือเอาไปทำ แปรรูปเป็นอย่างอื่นนะครับ เป็นแดดเดียวเป็นอะไรรับรองทั้งหมดแน่ๆครับ
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าเราจะกินนี่ไปตลาดซื้อนี่มันกิโลเท่าไหร่อ่ะ
มันยังไม่มีวางขายครับท่าน
อ๋อยังไม่มี
ยังไม่เห็นวางขายนะแต่ครับครับพี่เขาประกาศอยู่ไอ้ก็ไอ้กระทรวงเกษตรก็15
อืม
บาทแต่ตลาดนี้ยังไม่เห็นนะครับผมมันยังไม่เห็นที่มาวางขายกัน
อืมอืม
อืมอืม
ก็แปลกเนอะทำไมสมัยก่อนไม่กินกันอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
ถ้าก้างคือเดิมผมนึกว่ามันก้างเยอะคนเลยไม่กิน
ไม่มีครับผมยืนยันฮะ เหมือนปลานิลเลยนะครับ
ครับ นะฮะ
กินมาแล้วครับครับ
แล้วในแง่ของความเสียหายเนี่ยท่านผอ.สัญญากรเนี่ยได้รับรายงานไหม
เออไอ้ที่บอกโอ้โห
ว่าผู้บริหาร บาง
ต้องขายโฉนดเลยบอกกุ้งนี่หมดเลยอะ
บางขุนเทียนนี่ นะเกษตรกรแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยเนี่ยนะมันความเสียหายมันมากมายขนาดไหนเรากทมจะชดเชยจะเยียวยาจะมีมาตรการอะไรไหมครับ
ในเรื่องของความเสียหายนะครับตอนนี้คือเกษตรกรที่บางขุนเทียนนี่เราก็มีไอ้ทำกุ้งทำปลาอยู่ครับไอ้ทำนากุ้งไอ้ทำไอ้เลี้ยงกุ้งอยู่เนี่ยนะครับก็ มีอยู่ประมาณสัก900กว่ารายนะครับที่ประกอบการเกษตรของเราตรงนั้นน่ะที่เลี้ยงสัตว์ทั้งหลายเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยปูปลาที่บางขุนเทียนนี่อยู่มีประมาณสัก
อืม
ฮะ
15,000 ไร่นะครับก็ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นตอนนี้ก็มีการหารือกับทางกรมประมงเองนะครับก็กรมป้องกันเองก็มีการหารือทางกรมบัญชีกลางว่าจะประกาศเป็นภัยพิบัติได้หรือไม่หรือยังไงจะรับประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับในเบื้องต้นของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านก็บอกว่าให้ไปดูข้อเท็จจริงนะครับว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรได้ยังไงซึ่งทางเราก็ดำเนินการอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าเรื่องการจะช่วยเหลือต่างๆเราต้องเป็นภัยพิบัติต้องมีการประกาศเป็นภัยพิบัติก่อนถึงจะช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ
อืม อืมอืมอืมมันสูญเสียมันเป็นหายนะทางสัตว์น้ำนะฮะนี่มันเข้าเงื่อนไขประกาศเป็นภัยพิบัติได้ไหมเพราะว่าเรามันไม่เคยเกิดมาก่อนนี่ท่านแสนยากร
ครับครับก็ไม่เคยนะครับยังไม่เคยเกิดลักษณะนี้นะครับ ก็มีก็สมัยก่อนก็
อืม
ถ้าหลักๆคือท่านคงจำได้เมื่อ30ปีที่แล้วก็มีหอยเชอรี่ระบาดนะครับตอนนั้นก็เกษตรกรก็จำกัดตอนนี้ก็หายไปแล้วตอนนี้หอยเชอรี่แพงไปแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
กิโลละหลายสิบบาทแล้วครับ
อ่านะ
ก็ทำนองเดียวกันนะครับ
คือเดี๋ยวนี้กินเอามาลวกจิ้มกันหมดแล้ว
เหรอไอ้ตอนนั้นหอยเชอรี่นี่เป็นภัยพิบัติเหรอประกาศเป็นภัยพิบัติเหรอ
ครับ ไม่ได้ประกาศครับไม่ได้ประกาศแต่ระบาดเยอะมากตามลุ่มภาคกลางนะครับภาคหลังก็โดนบริโภคหมดแล้วฮะแทบจะไม่เหลือแล้วตอนนี้หายากด้วยครับ
ครับ อ๋อ
อืม
นะฮะทีนี้ผมสงสัยไหมกรณีอย่างนี้มันเข้าเกณฑ์ไหม
น่าจะเข้านะก็ถือว่าแต่นี้ที่ผมสงสัยอีกอย่างนึงก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าเลี้ยงกุ้งแล้วไอ้พอไปเก็บกุ้งปรากฏว่าเจอแต่ไอ้เจ้าคางดำเนี่ยนะทำไมไอ้ตอนที่มันเข้าไปแรกๆเนี่ยคนเลี้ยงเขาไม่รู้เหรอ
นะ เออ
คืออย่างนี้นะฮะ ทำเลี้ยงกุ้งที่บางขุนเทียนเนี่ยครับเขาจะมีการเอาน้ำเข้าไปในบ่อนะครับ เขาก็พยายามกันแล้วล่ะฮะพยายามกันแล้วไม่ให้มีอะไรเล็ดลอดเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าเอาน้ำเข้ามาเพื่อจะเอาอาหารพวกแพลงก์ต้นต่างๆเข้าไปในกุ้งนะฮะเข้าไปในบ่อกุ้งเพราะว่าตัวเล็กมันก็สามารถที่จะเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับก็ไปโตในนั้นกุ้งที่บางขุนเทียนนี่เขาปล่อยเข้าไปแล้วก็ซื้อลูกกุ้งมาปล่อยอย่างเดียวนะครับไม่ต้องให้อาหารเลยปล่อยกุ้งโตตามธรรมชาติเลยนะฮะ
ฮะ อ่า อ่า
อืมแล้วมีระบบการถ่ายน้ำถูกไหม
ในลักษณะ พอไปยึด ครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วไอ้เจ้าลูกปลาหมอคังเนี่ยไอ้คางดำเนี่ยมันก็เข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ใช่ครับมันไม่ใช่ตัวใหญ่เข้าไปคงเป็นลูกมันนะเข้าไปครับ สามารถเล็ดลอดเข้าไปได้ครับ
อ๋อแล้วก็ไปออกลูกออกหลานกันในนั้นเต็มไปหมด
ครับผมครับ
อ๋ออืมอืม
อืมอืม
นี่อย่างนี้อีกหน่อยระบบการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาในกระชังมันก็ต้องเลี้ยงแบบระบบปิดหมดเลย เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเจอไอ้เจ้าหมอคางดำแอบเล็ดลอดเข้าไปแล้วก็ไปแพร่พันธุ์เหรออย่างนั้นเหรอ
มันก็ต้องทำมาตรการป้องกันระดับหนึ่งครับท่านแต่ทุกอย่างมาตรการป้องกันไม่สามารถทำให้ได้100%หรอกครับ มันธรรมชาติมันก็มีวิธีการของมันนะฮะมันไปของมันนะของมันได้นะครับ
เออ อืม
อืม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 มันมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะธรรมชาติอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
แต่แสดงว่ามันแพร่พันธุ์เร็วมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
อืมอืมอืมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวคงจะได้
มีโอกาสที่มันจะกลายเป็นไปไปมาแล้วเดี๋ยวพอเราไปส่งเสริมแล้วกลายเป็นคนชอบกินเลยกลายเป็นปลาเศรษฐกิจไปเลยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
มันถ้าพูดถึงมันความเป็นไปได้นะครับพวกนี้มันเร็วนะครับมันขยายพันธุ์เร็วมันกินได้ปกติโอกาสจะเป็นทางเศรษฐกิจมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเลวร้ายนะครับเพราะมันคือ เป็นสัตว์ที่ใช้บริโภคเป็นอาหารชนิดหนึ่งด้วยครับ
แต่ต้องจับ อืมอืมอืมแต่ต้องจับมันเลี้ยงในระบบปิดให้ได้อะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็ไปทำลายสัตว์น้ำอย่างอื่นหมดนะ
ไม่ที่จริง
อืม
มันน้ำประเภทน้ำมันก็ชอบประเภทน้ำเลยนะฮะถ้ามันอยู่น้ำไหลมันก็คงไม่ชอบฮะมันก็ชอบอยู่น้ำนิ่งๆน้ำกร่อยน้ำอะไรพวกนี้น้ำกร่อยๆนี่มันชอบมากๆครับส่วนที่น้ำไหลน้ำนี่มันไม่ได้ปลาพวกนี้มันจะไม่ชอบครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแหล่งที่มันไปอยู่เนี่ยปลาผู้ล่าเองก็อาจจะมีน้อยหรืออาจจะแทบไม่มีเลยนะครับมันก็เลยขยายพันธุ์ได้เร็วครับครับ
เออ อืม
อืมอืมอืม
บางคนเขาบอกว่ามันไปเผยแพร่พันธุ์เยอะๆแถวเขตเขาเรียกอะไรนะของวัดอะ
เขตอภัยทาน
เขตอภัยทานอะจริงไหมจริงไหมเขาบอกหน้าวัดวันก่อนผมเห็นหน้าวัดอะไรสักวัดหนึ่งเนี่ยจักรราชหรืออะไรเนี่ยนะเขา
อืม
ถ่ายมาโอ้โหมหาศาลเลยอะ
อืมนะฮะนึกว่าให้อาหารปลาสวาย
เออ
นะฮะที่ไหนได้นะฮะเป็นคางดำหมดเลย
อืม ก็ตอนนี้ก็ต้องรณรงค์ให้กินก่อนใช่ไหมวิธีกำจัดที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุด
ครับ ครับหนึ่งก็คือกินนะครับสองก็อันนี้เอาไปแปรรูปทำอาหารสัตว์ทำอะไรก็ว่าไปงั้นเดี๋ยวมันก็หมดนะครับถ้าเราทำมาตอนนี้มันไม่มีอะไรที่จะ
ครับ
อยู่ไปได้ขยายพันธุ์ไม่ทันกินกันเยอะๆครับท่านผู้ว่าเขาบอกว่ากินคนละตัวก็หมดแล้ว
อ๋ออ๋อท่านผู้ว่าให้นโยบายเหรอ
อ๋อกินคนละตัวหมดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ